สวัสดีครับ วันนี้ Autolifttech จะมารีวิวการทำงานระบบเปิดฝาท้ายอัตโนมัติ iLift ในรถยนต์ Toyota New Fortuner นะครับ เรามาดูการทำงานเลยนะครับ สมมุติว่า ผู้โดยสารถือของมาไม่มีมือในการเปิดนะครับ เราใช้เท้า แกว่งบริเวณกันชนท้ายนะครับ ทั้งเปิดและปิดนะครับผม โดยที่ไม่ต้องใช้มือเลยนะครับผม เนี่ยฮะกุญแจอยู่ที่ในกระเป๋านะครับผม คันนี้นอกจากจะมีระบบเซ็นเซอร์เท้า iLift แล้วนะครับ ยังมี โช้คฝากระโปรงหน้า GT Pro นะครับ ตรงรุ่น Toyota New Fortuner นะครับ ให้ความสวยงามนะครับ ช่วยค้ำไม่ต้องใช้ไม้ ค้ำอีกแล้วนะครับ นอกจากนั้นคันนี้ยังได้ติดตั้งกล่องทีวี รับสัญญาณทีวีดิจิตอล4 เสา 4 จูนเนอร์แท้นะครับ ให้ความคมชัด สัญญาณดีตลอดทั้งเส้นทางนะครับผม แล้วเรามารอชมกันเลยนะครับ
นิติบัญญัติ ท่านก็ให้ไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับว่าเรื่องของการ
นี่นะครับดูทีวี ใช้จอเดิมเลยนะครับ
ทุจริตการประพฤติมิชอบหรือการกระทำใดๆที่
ปลั๊กตรงรุ่น
ไม่ถูกต้อง นะครับใน
โอเคครับ แล้ววันนี้เรายังมีงานติดตั้งจอในรถยนต์ Toyota Altis ด้วยนะครับผม กำลังติดตั้งกันอยู่เลยนะครับ 10 นิ้ว built-in เลยนะครับ สนใจงานติดตั้ง ต่อมาได้ที่ Auto Lift Tech นะครับ 0864137172 นะครับ ขอบคุณครับ